ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชนใช้ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง
สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มา บูชา
เจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ยโสธรเขต2 โดยท่านประสงค์สุภา ตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาระดับเขตพื้นที่ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 เป็นต้นมา การดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับเขตพื้นที่ ประกอบด้วย อำเภอกุดชุม อำเภอไทยเจริญ อำเภอเลิงนกทา อำเภอป่าติ้ว และอำเภอทรายมูล ดังนี้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต2เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดการ สนับสนุนส่งเสริมในการจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมายจริงๆก็คือเราต้องการให้เด็กนักเรียนของเราหรือคนไทยเป็นคนที่ มีคุณภาพตามที่สังคมต้องการซึ่งเขาก็ได้บรรจุในหลักสูตรหรือหลายๆอย่างที่กำหนดไว้ในพรบการศึกษาก็มีมากมายนะครับทีนี้สิ่งที่สำนักงานเขตพื้นที่ของเราได้ดำเนินการนั้นก็มุ่งอยู่ที่คุณภาพผู้เรียนโดยเฉพาะทุกวันนี้เป็นการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งเราจะต้องเตรียมเด็กให้เพิ่มขึ้นในกรณีที่เป็นคนไทยมีเอกลักษณ์ไทยแต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าเราเป็นคนที่อยู่ในสมาคมแล้วก่อนจะต้อง มีการที่จะ ร่วมมือกับประเทศต่างๆในการพัฒนาหลายๆด้านในการศึกษาต่างๆเพราะเราจะต้องเตรียมเด็กของเราให้เด็กพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ผลงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในจุดเน้น 5 ข้อ ในปีการศึกษา 2554 คือ ส้วมสุขสันต์ อนุบาลเหมือนบ้าน อาหารกลางวัน ห้องสมุดมีชีวิต การงานอาชีพ และผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต NT ผลงาน งานด้านวิชาการ เข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 62 ปีการศึกษา 2555 จากผลการแข่งขันที่จังหวัดชัยภูมิ 5 รายการดังนี้ 1. กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนบ้านเตาไห กลุ่มเครือข่ายกระจายสีฐาน ประเภททีม 3 คนได้แก่ นายณรงค์ศรีสัน นายปฐมการแซ่โง และนายพัฒเกศสุภะ ครูผู้ฝึกสอน นายกฤติชัยเรืองวรรณภา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายไมตรีป้องโล ศึกษานิเทศ นายทวีแพงศรีให้คำปรึกษาแนะนำ 2. กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภท บินไกล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนบ้านหนองแค่ กลุ่มเครือข่ายโคกนาโก ประเภททีม 2 คน ได้แก่ เด็กชายเท่ยินดี และเด็กชายอภิชัยพงแสน ครูผู้ฝึกสอน นายชัชวาลยั่งยืน และนางปานทองยั่งยืน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายทวีกัลยา ศึกษานิเทศ นางเบญญพรพรหมนินให้คำปรึกษาแนะนำ 3. กิจกรรมการแข่งขันคณิตคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนบ้านหนองบาก กลุ่มเครือข่ายกระจายสีฐาน ประเภทเดี่ยว ได้แก่ เด็กหญิงสุริชาพิจารครูผู้ฝึกสอน นายชัชบุญสมรัก ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายบุญชอบน้อยเสนา ศึกษานิเทศ นางกันนิกาบุญเกลี้ยง ให้คำปรึกษาแนะนำ 4. กิจกรรมการแข่งขัน Multi Skill Competition ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา กลุ่มเครือข่ายกุดแห่สามแยก ประเภทเดี่ยวได้แก่ เด็กชายคัมภีร์สายแวว ครูผู้ฝึกสอน นางแสนเพชรเลิศพงตระกูล ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสเกตมหิวัน ศึกษานิเทศ นางวนิดาแสวงผล ให้คำปรึกษาแนะนำ 5. กิจกรรมการแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนบ้านดงสำราญ กลุ่มเครือข่ายกุดชุมคำน้ำสร้าง ประเภททีม 3 คน ได้แก่ เด็กหญิงนันซีชื่นสุนทร เด็กหญิงปิยนุชปทุมวัน และเด็กหญิงสุการดาแซ่ตัน ครูผู้ฝึกสอน นางวาสนาวรีศรี และนางเกษรบานชน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายมณีวรีศรี ศึกษานิเทศ นายทวีแพงศรีให้คำปรึกษาแนะนำ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่อาเซียน โดยยึดกรอบการพัฒนาคือ พัฒนาครู โดยครูต้องรู้ถึงความสำคัญ ความจำเป็นของความก้าวหน้าของโลก ซึ่งจะต้องนำพาศิษย์สู่การพัฒนาตน พัฒนาครู โดยครูต้องรู้ถึงความสำคัญ ความจำเป็นของความก้าวหน้าของโลก ซึ่งจะนำพาศิษย์สู่การพัฒนาตนได้ พัฒนานักเรียน นักเรียนต้องรู้เหตุ รู้ผล ที่จะต้องมีองค์ความรู้ เทียบเท่านานาชาติเป็นมาตรฐานสากล พัฒนาหลักสูตรด้านการใช้ภาษาอาเซียนให้เกิดความสมดุล ส่งเสริมกิจกรรมสนับสนุนการพัฒนาการจัดการศึกษา เช่น ศูนย์อาเซียน ค่ายอาเซียน การประกวด Best Practice อาเซียน แนวทางพัฒนาประจำปีการศึกษา 2555 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ยโสธรเขต2 ได้นำเอายุทธศาสตร์ 2 3 4 5 และ 10 จุดเน้น เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ซึ่งประกอบด้วย 2 ก ได้แก่ การบริหารแบบมีส่วนร่วม และการใช้วิจัยเพื่อพัฒนา 3 ล ได้แก่ หลักการบริหาร หลักการสนับสนุน และหลักการวัดผลประเมินผล 4 ท ได้แก่ ความเป็นไทย ความเป็นเทศ ความเป็นทีม และเทคโนโลยี 5 ป ได้แก่ ปลูกฝังนิสัยการใช้ส้วม ปลูกฝังนิสัยรับประทานอาหาร ปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และปรับปรุงอนุบาลเหมือนบ้าน 10 จุดเน้น ได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ 5 กลุ่มสาระหลักเพิ่มขึ้น อย่างน้อย3%ปฐมวัยที่พร้อมด้วยด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง มีทักษะการคิดพื้นฐานได้ดี นักเรียนมีจิตสำนึกในความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ มีความเป็นเลิศด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศิลปะ สถานศึกษามีการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ นักเรียน ครู บุคลากร มีความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน การพัฒนาคุณภาพภายในมีคุณภาพ ตามมาตรฐานอย่างมีพลวัตตลอดไปอย่างยั่งยืน